ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา ต่อจากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการชีวิตกับการเรียนรู้ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ ชีวิตกับการเรียนรู้ทางวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะ Nanpapat Chalermhirun รับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ เราเจอกันทุกๆวันเสาร์ 4 โมงถึง 5 โมงเย็นกับเรื่องราวแบ่งปันกันเกี่ยวกับการเรียนรู้ที่น่าสนใจในโลกปัจจุบันนี้นะคะ เราจะแบ่งเป็น 2 ช่วงค่ะ ช่วงเรียนรู้จากตัวบุคคล และช่วงธรรมะกับการเรียนรู้สำหรับเรียนรู้จากตัวบุคคลในวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากท่านวิทยากร ซึ่งท่านเป็นราชบัณฑิต และก็ยังเป็นอดีตอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย หรือว่า AIT นะคะ ท่านศาสตราจารย์ ดร.วรศักดิ์ กนกนุกุลชัยอยู่กับเราค่ะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้มันมีเข้ามามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแหมท่านก็เป็นอดีตอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีมาด้วยอยู่แล้ว ท่านก็จะอยู่กับเรื่องราวตรงนี้มาโดยตลอดเลย ตอนนี้เราจะคุยกันสักนิดนึงว่าการพัฒนาที่มันเยอะขึ้นเยอะขึ้นกับการที่เรามีเทคโนโลยีที่เร็วขึ้นเร็วขึ้น บางคนอาจจะตามไม่ทัน บางคนก็เป็นคนที่ชอบตามเทคโนโลยี เทคโนโลยีเหล่านี้มันสร้างความปั่นป่วนในโลกมนุษย์ของเราไหมคะ
มากเลยครับ ถ้าเราสังเกตดูเนี่ยนะฮะในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ย นะทุกอย่างมันเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็ว นะฮะความจริง ถ้ามองไป 10 ปีที่แล้วเนี่ยเรายังไม่มี iPhone เลยนะครับ
ค่ะ
นะฮะเราใช้มือถือก็มีแต่ว่าใช้โทรศัพท์ซะส่วนใหญ่ ปัจจุบันนี้ iPhone เหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราอะนะฮะเรา เข้าไปดูข้อมูลเนี่ยออนไลน์เราคุยกับเพื่อนฝูงไม่ใช่เฉพาะในประเทศนะฮะในทั่วโลกได้ นะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงใน 20 ปีนี้มันมากไปกว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมาในอดีตเนี่ย100 ปีที่ผ่านมานะครับ
แล้วไอ้ที่บอกว่าเปลี่ยนแปลงแล้วมันป่วนโลกเราได้เนี่ย อยากให้เห็นเป็นรูปธรรมค่ะ ท่านอธิบายให้ฟังสักนิดสิคะ
ได้ครับ คือเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยนะฮะมันเกิดเพราะว่าการพัฒนาทางด้านคอมพิวเตอร์เนี่ยนะฮะมันเกิดขึ้นนะฮะความฉลาดของคอมพิวเตอร์เนี่ยปัจจุบันนี้มันมากมายมหาศาลนะฮะแต่ก่อนเราพูดถึง คอมพิวเตอร์เครื่องใหญ่เบ้อเร่งเลยเนี่ยนะฮะก็เรียกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนี่ยนะฮะมีขนาดเท่ากับ ห้องห้องหนึ่งหรือตึกตึกหนึ่งเนี่ยปัจจุบันนี้มือถือเราเนี่ยนะฮะมันมีความสามารถมากกว่านั้นอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีต่างๆที่สร้างมาเนี่ยนะฮะทำให้เทคโนโลยีเก่าเนี่ยมันสูญหายไป ยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยนะอย่างแค่กล้องถ่ายรูปเนี่ยนะฮะที่เราเคยใช้ฟิล์มเนี่ยปัจจุบันนี้เราหาไม่ได้แล้ว นะฮะหรือโทรศัพท์เนี่ยนะฮะโทรศัพท์ที่ เรามีอยู่กับบ้านสมัยก่อนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้มันเหมือนกับเราไม่ได้ใช้เลยนะฮะถึงมีเราก็ไม่ค่อยได้ใช้ นะฮะ มันทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเนี่ยนะฮะ แล้วก็ในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยนะฮะไอพลังงานที่เราเคยใช้น้ำมันเนี่ยอีกหน่อยมันก็กลายเป็นพลังงานที่ใช้แสงอาทิตย์นะฮะ แม้กระทั่งเวลาเราไปซื้อของเนี่ยนะฮะแต่ก่อนเราซื้อของเป็นโชห่วยนะฮะแล้วก็ไปร้าน department store เดี๋ยวนี้ผมว่าคนส่วนใหญ่เริ่มใช้ออนไลน์แล้วนะฮะเราสั่งของทางออนไลน์เนี่ยมันสะดวกเราไม่ต้องไปเดินดูนะฮะเราคลิกดูจากแคตตาล็อกในออนไลน์เนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะรถก็ไม่ติดด้วย <chuckles>
แล้วเราเปรียบเทียบราคาได้ ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เราก็สั่งไปเราก็โอนเงินไปของก็มาภายใน 2-3 วันเนี่ยนะฮะ มันสะดวกกว่าเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีเนี่ยมันทำให้การดำเนินชีวิตเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปด้วยนะฮะ แล้วคิดว่าในอนาคตนี่มันจะเปลี่ยนมากกว่านี้อีกเยอะนะฮะ การงานที่เราเคยทำมันอาจจะไม่ต้องมีแล้วก็ได้หลายอย่างเนี่ยนะฮะเราใช้คอมพิวเตอร์แทนละ
ค่ะ
นะฮะ
ก็ได้ยินมาเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยี AI เข้ามาใช้มีบทบาทเยอะแยะไปหมดเลย ถ้าอธิบายให้ฟัง AI เหมือนภาษาไทยมันใช้คำว่าเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เนาะ
ถูกต้องครับ
มันคืออะไรยังไงคะ
คือ AI เนี่ยนะมันเป็นพัฒนาการของการ ประมวลความรู้ที่มันมีอยู่เนี่ยนะฮะ คือพูดง่ายๆก็คือว่า แทนที่เราจะไปนั่งสอนนะฮะเราสะสมความรู้แล้วก็เราสร้างอัลกอริทึมเนี่ยให้ไอ้ machine เนี่ยนะมันสามารถที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองได้ นะที่เห็นชัดๆปัจจุบันเนี้ย ก็คืออย่างพวก call center หรือพวกที่ เวลาเรามีปัญหาเราโทรศัพท์ไปเนี่ย เสียงที่เราได้ฟังเนี่ยนะอาจจะเป็นเสียงคนก็จริงแต่ว่า อาจจะไม่มีคนอยู่เลยก็ได้นะครับ อย่างมือถือที่เรามี Siri ที่เวลามีปัญหาเนี่ยนะฮะ เราถามมันก็ตอบมาได้เพราะอะไรฮะเพราะว่ามันเก็บข้อมูลไว้เยอะแยะไปหมดเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมันสามารถที่จะ ทำหน้าที่คล้ายๆสมองของคนเนี่ยนะฮะ แต่ว่ามันอาจจะทำงานได้แคบนะฮะในเรื่องประเด็นใดประเด็นหนึ่งเนี่ย เขาบอกว่าในอนาคตเนี่ยนะฮะแม้กระทั่งการไป ตรวจโรคหาหมอเนี่ยนะฮะปรึกษาหมอเนี่ยนะฮะ ก็สามารถที่จะใช้ปัญญาประดิษฐ์หมดเพราะว่าปัญญาประดิษฐ์ข้อดีของมันก็คือว่าหนึ่งมันคิดเร็ว สองมันเข้าถึงข้อมูลได้มากมายเนี่ยนะฮะข้อมูลที่ไม่ใช่มีอยู่เฉพาะในหนังสือหรือในคน มันเก็บไว้ในคลาวด์ก็คือเป็นฐานข้อมูลนะฮะที่ทุกคนเข้าถึงหมดเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาเรามีอาการอะไรเกิดขึ้นเนี่ยแทนที่เราจะบอกหมอเนี่ยนะฮะเราก็บอกใส่คอมพิวเตอร์ไปคอมพิวเตอร์มันก็ไปค้นหาว่าอาการแบบนี้ ในสถิติทั่วโลกเนี่ยนะฮะมันควรจะเป็นอาการเป็นโรคอะไรนะฮะแล้วมันก็ไปค้นหาว่าวิธีรักษาโรคแบบนี้นะฮะมันจะต้องใช้ยาอะไรบ้างมันก็บอกเรามาเนี่ยอันนี้คือปัญญาประดิษฐ์นะฮะอันนี้ก็เป็นแค่ส่วนเดียวเท่านั้นเองนะฮะแต่ในอนาคตเนี่ยไอการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมันสามารถที่จะ พัฒนาจนถึงว่ามันทำหน้าที่คล้ายๆคนนะฮะคือพูดง่ายๆก็คือว่าแทนที่มันจะคิดได้แค่ประเด็นเดียวเนี่ยมันเราถามอะไรมันก็ตอบได้หมดนะฮะก็คือหุ่นยนต์ธรรมดานี่แหละ นะฮะทีนี้มันก็จะมีอยู่ประเด็นเดียวเท่านั้นเองว่าคำว่าปัญญาประดิษฐ์เนี่ยเราต้องเข้าใจว่ามันเป็นปัญญานะฮะ ปัญญาภาษาอังกฤษก็คือ intelligence นะฮะแต่มันจะมีอีกคำหนึ่งคือจิตวิญญาณเนี่ยนะฮะ เราเรียกว่า consciousness เนี่ยนะฮะ คนยังเชื่อว่า ไอ้ปัญญาประดิษฐ์เนี่ยเราไม่สามารถที่จะมีจิตวิญญาณได้นะฮะก็คือเราจะสร้าง consciousness เข้าไปใน AI เนี่ยยังไม่ได้ นะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็ยังไม่อันตรายเท่าไหร่ก็คือมันเป็นเครื่องมือให้เราเท่านั้นเอง แต่ในอนาคตยาวๆเนี่ยนะฮะคนก็ชักเป็นห่วงว่า ความฉลาดของมันเนี่ย นะฮะมันสามารถที่จะสร้างไอ้จิตวิญญาณของมันเอง นะถ้ามันสร้างจิตวิญญาณมันได้เนี่ยนะมันจะแยกได้เลยว่าคุณคือคุณผมคือผมเนี่ยหุ่นยนต์คือหุ่นยนต์นะพวกเราคือหุ่นยนต์พวกคุณคือมนุษย์อันนั้นอ่ะเขาบอกว่าอาจจะอันตรายนะฮะเพราะว่าถึงจุดนั้นแล้วคนอาจจะทำอะไรไม่เป็นนะฮะเพราะเราพึ่งหุ่นยนต์มากไปนะฮะเพราะฉะนั้นหุ่นยนต์ก็จะมา control มนุษย์ได้นะฮะอันนี้คือสิ่งที่เป็นห่วงกันครับ
อืมค่ะยุคปัจจุบันนี้เราใช้ AI กับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมากเลยเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับโดยที่เราไม่รู้นะฮะ อย่างสมมุติว่าในการซื้อของออนไลน์เนี่ยนะฮะอย่าง Amazon หรือ eBay เนี่ยนะฮะ เราเข้าไปปั๊บเนี่ย มันก็จะเสนอสินค้าในสิ่งที่เราคุ้นเคย นะเพราะว่ามันจำได้ว่าคนคนนี้เนี่ยมีรสนิยมยังไง
อ๋อ
นะมันก็ไปหาของที่เรา มีรสนิยมเนี่ยมาโชว์ให้เราเห็นก่อนเลย
อ๋อเข้าใจแล้วมันเหมือนกับที่เคยไปซื้อของออนไลน์มิน่าทำไมมันถึงได้โชว์มาว่าแบบของประเภทเดียวกับที่เราเคยซื้อมาแล้วมันชอบขึ้นมาในหน้าจอของเราอ๋อๆ
นะฮะ ใช่ใช่ ครับครับ จำได้ไหมฮะมีครั้งหนึ่งเนี่ยนักข่าวอาวุโสคนหนึ่งเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้ออนไลน์คอมพิวเตอร์นะฮะเปิดมาทีไรมีแต่
ขายของเยอะมาก
ภาพนู้น มีแม้กระทั่งภาพลามกอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
<laughs> ก็สุดท้ายแล้วก็มีคนอธิบายว่า ถ้าเราสนใจในสิ่งไหนเราเปิดบ่อยๆเนี่ยนะฮะไอ้ AI เนี่ยมันก็จัดในสิ่งที่เราชอบเนี่ยมาให้เราดู นึกออกใช่ไหมฮะ
อ๋อค่ะ
เหมือนเราซื้อของอะไรเนี่ยเราซื้อบ่อยๆเนี่ยก็แสดงว่ารสนิยมเราเนี่ยชอบซื้อของสิ่งนี้เขาก็จะโชว์ไอ้โฆษณาต่างๆในสิ่งที่เราชอบเนี่ยนะฮะ ใน Facebook หรือใน LINE ก็เหมือนกันนะเดี๋ยวนี้ก็จะมีโฆษณาอะไรต่างๆที่ออกมาเนี่ยนะก็เขาก็จะดูว่า คนที่เล่น Facebook เนี่ยนะฮะเขาชอบดูหน้าประเภทไหนบ้างนะฮะหมายว่า
ใช่ค่ะใช่
นะฮะแล้วก็จะมีโฆษณาที่เราสิ่งที่เราชอบดูเนี่ยเพื่อจูงใจให้เราซื้อเนี่ยนะฮะก็จะเป็นแบบนั้นแหละนี่คือ AI นะครับ
อ๋อ คือตอนแรกก็เคยสงสัย เคยไปคลิกถูกใจเพจเกี่ยวกับสินค้ายี่ห้อหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหลังจากนั้นสินค้าประเภทเดียวกันค่ะ
ครับครับ
มันก็มาขึ้นอยู่ที่หน้าจอเฟซบุ๊กของเราเพียบเลย
ก็มาบ่อยๆ
ทั้งๆที่เราไม่เคยไปปลื้มหรือไปดูอะไรของเขาเลย มันมาจากไหนก็ไม่รู้ อ๋อ นี่คือ AI เหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
แล้วเขาบอกว่า ข้อมูลเนี่ยอีกหน่อยคืออาวุธสำคัญนะฮะ
ค่ะ
ข้อมูลคือ Data เนี่ยนะฮะหมายความว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าเราเข้าเว็บไซต์อะไรก็ตามเนี่ยเช่น Amazon นะฮะ Google เนี่ยนะฮะก็เขาก็จะเก็บข้อมูลของคนไปเนี่ยนะฮะทั่วโลกเลยนะฮะประเทศจีนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นแหล่งเก็บข้อมูลใหญ่มากเพราะว่าคนในประเทศจีนเดี๋ยวนี้ซื้อของอะไรต่างๆก็ต้องใช้มือถือหมดนะฮะ
ค่ะ
นะทุกอย่างนี่อยู่ในมือถือหมดเพราะฉะนั้นเขาสามารถที่จะดูดเอาข้อมูลเนี่ยไปเก็บไว้ที่ศูนย์กลาง แล้วข้อมูลเหล่านี้ก็จะมาเอามาเพื่อที่จะสร้างปัญญาประดิษฐ์เนี่ยเพื่อให้รู้ว่า สิ่งที่คนชอบหรือสิ่งที่สามารถที่จะไป control คนเนี่ยนะฮะมันจะต้องมีอะไรบ้างนะฮะเพราะฉะนั้นในประเทศที่เขาคุมพวกนี้อยู่เนี่ยพลเมืองเขาเนี่ยนะฮะ ข้อมูลทุกอย่างเขาเก็บได้หมดฮะคนคนนี้ไปอยู่ที่ไหนนะชอบซื้ออะไร นะฮะมีกิจกรรมอะไรบ้างเขาสามารถเก็บได้หมดเลยนี่คือ AI นะครับ
ค่ะ
นะโดยที่เราไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะฮะมันอยู่เบื้องหลังเรา
ค่ะ แล้วมันจะมาแย่งงาน พวกหมู่มวลมนุษย์ทำไหมคะเนี่ย
แย่งครับงานแล้วก็ตามที่มันทำเป็นกิจลักษณะแล้วง่ายๆแล้วก็ตรงไปตรงมาเนี่ยนะฮะงานพวกนั้นอีกหน่อยก็จะหายไป นะฮะเช่นแต่เดี๋ยวนี้อย่างโบรกเกอร์เนี่ยนะฮะเราเวลาซื้อขายหุ้นแต่เดิมเรามีโบรกเกอร์ถูกไหมฮะคนที่มาเชียร์ให้เราซื้อหุ้นนั้นหุ้นนี้แล้วเราก็สั่งเข้าไปซื้อเนี่ย ปัจจุบันนี้เราไม่ต้องทำแล้วเราก็สั่งได้ทางออนไลน์นะฮะแล้วมันก็จะ เราก็สามารถที่จะเรียนรู้เทรนด์ของหุ้นต่างๆเนี่ยโดยที่เรียนจากโปรแกรม AI นี่แหละ นะฮะแล้วเพราะฉะนั้นไองานที่เกี่ยวกับโบรกเกอร์งานเกี่ยวกับ teller ในธนาคารเดี๋ยวนี้มันก็จะมีตู้ถูกไหมฮะไอ teller มันก็จะหายไป อีกหน่อยธนาคารเองก็จะอาจจะหายไปหมดก็ได้เพราะว่าเรามีบล็อกเชนที่สามารถที่จะโอนเงินซื้อขายอะไรต่างๆเนี่ยออนไลน์หมดทุกอย่างเนี่ยไม่ต้องผ่านธนาคาร นะฮะเพราะงานที่มัน ค่อนข้างที่จะใช้แรงงานเนี่ยนะฮะก็จะหายไปหมดนะฮะ ส่วนงานที่ยังใช้สมองงานที่มันเกี่ยวกับการสร้างสรรค์เนี่ยนะฮะงานที่เกี่ยวกับการใช้หัวใจแปลว่าดูแลคนแก่นะฮะมี passion นะฮะ เช่นวาดรูปอะไรพวกนี้เนี่ยยังมีศิลปะที่ หุ่นยนต์อาจจะไม่ appreciate เท่าคนเนี่ยนะฮะอันนั้นก็น่าจะยังอยู่นะครับ
อ๋อค่ะแสดงว่าต่อไปในอนาคตนี่กระเทือนคนแน่นอนแต่ว่า
ครับครับ
ถ้าจะบอกว่าไม่ใช้เลยก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะมันก็จะเหมือนกับว่าเราปฏิเสธความจริงในโลกที่มันต้องเจริญขึ้นอืม
ใช่ครับ ครับ
ก็
ใช่ครับ
ค่ะมันก็สร้างความปั่นป่วนให้เราในระดับหนึ่งนะคะแต่ข้อดีข้อดีก็มีเยอะใช่ไหมคะ
ครับครับก็ ข้อดีมีเยอะฮะก็มันก็เป็นวิวัฒนาการนะฮะอะไรที่มันถูกกว่าดีกว่ายกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยนะสมัยก่อนเนี่ย เวลาเราจะฟังเพลงเนี่ยนะฮะ มันเราอาจจะ ต้องมีคาสเซ็ตเทปนะฮะ แล้วก็มันก็เป็นอนาล็อกหมด นะเราจะส่งให้ใครมันก็ นอกจากวิทยุกระจายเสียงเนี่ยนะฮะ แต่สมัยนี้มันเป็นดิจิทัลหมดเนี่ยมันเป็นไฟล์ เราจะส่งให้ใครเนี่ยเป็น1 ล้านคนภายในนาทีก็ทำได้หมดนะถ้าเราส่งทางอีเมลเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นไอตัวเนี้ย เนื่องจากว่ามันเป็นสื่อดิจิทัลเนี่ยนะฮะ ต้นทุนมันจะต่ำมากเลยเพราะว่ามันไม่ต้องใช้วัสดุอะไรมากสมัยก่อนเราต้องมีแคสเซ็ตจะต้องมีเครื่องเล่นต้องมีอะไร เดี๋ยวนี้กดในมือถือนี่กดปุ่มเดียวมันก็เล่นได้ละนะฮะเพราะฉะนั้น การเข้าถึงคนมันก็มากขึ้นนะฮะราคาก็จะถูกลงนะสินค้าอะไรก็ตามเนี่ยที่สามารถที่จะแปลงรูปให้เป็นระบบดิจิทัลเนี่ยนะฮะซึ่งแปลว่าไม่ต้องใช้วัสดุไม่ต้องใช้อะไรมันสื่อสารทางออนไลน์ได้นะฮะการเรียนการสอนในอนาคตเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะสื่อทางออนไลน์ได้หมดนะฮะผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะถูกลงหมดนะฮะคนได้ประโยชน์ก็คือ มหาชนส่วนใหญ่ที่มันเข้าถึงเทคโนโลยี สมัยก่อนเนี่ยเวลาเราพูดถึงเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ย คนที่ได้ประโยชน์ก็คือคนที่มีเงินมากชาวบ้านตาสีตาสาเนี่ยไม่ค่อยเข้าถึงเทคโนโลยีนะฮะ แต่สมัยนี้น่าแปลกใจไหมครับที่แม้กระทั่งชาวบ้านทั่วไปเนี่ยเขาก็เล่นไลน์กันตามมือถือได้อย่างสบายนะฮะเพราะฉะนั้นมันคนที่ได้ประโยชน์ก็คือรากหญ้าเนี่ยนะที่มันเข้าถึงเทคโนโลยีได้ง่ายๆนะครับ
อืมค่ะ อาจารย์คะถ้า เราไม่ใช่เป็นคนที่รู้เทคโนโลยีมากมายเราต้องปรับตัวยังไงกับเรื่องราวตรงนี้คะมีคนอีกจำนวนไม่น้อยเลยนะคะที่แบบยังอยู่กับโลกที่ตามเทคโนโลยีไม่ทัน จริงๆแล้วมันเปลี่ยนแปลงไปมากเลยคนที่เกษียณอายุไปแล้วหรือว่าคนที่ยังอยู่ในยุคกลางเก่ากลางใหม่ของการเปลี่ยนผ่านเนี่ยค่ะ อาจารย์มีคำแนะนำยังไงให้กับคนที่อยู่ในวัยตรงนี้บ้างอะคะ
ครับปัจจุบันนี้เขาเน้นเรื่องการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะฮะหมายความว่าจริงๆแล้วไอ้สิ่งที่เราเคยเรียนในมหาวิทยาลัยพอมันผ่านไป 4-5 ปีมันก็ล้าสมัยแล้ว
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีทักษะในการเรียนรู้นะฮะ ซึ่ง ผู้ซึ่งจบมานานแล้วเนี่ยนะฮะก็จะต้องพยายามที่จะติดตามเทคโนโลยีนะฮะถ้าใครที่ไม่ถนัด ในเรื่องของคอมพิวเตอร์ในเรื่องของมือถืออะไรพวกนี้นะผมคิดว่ามันมีความจำเป็นอย่างมากที่จะต้องพยายามที่จะเข้าไปให้ถึงนะฮะเพราะไม่งั้นเราก็จะตกโลกไปนะฮะเข้าไปถึงไหนเราอยู่ที่เนี่ยเราก็เหมือนถอยหลังนะครับ
อืมค่ะ อยากให้อาจารย์ให้ข้อคิดตรงนี้ไว้เยอะๆค่ะเพราะว่ายุคปัจจุบันเนี่ยบางทีคนก็มองว่าเรื่องบางเรื่องมันไม่เกี่ยวกับเราก็ไม่ตามแต่พอถึงเวลาจริงๆไอ้เทคโนโลยีมันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราบางทีเราจำเป็นต้องเรียนรู้โดยที่เราอาจจะไม่ได้อยากแต่จำเป็นต้องเรียนรู้ก็ได้
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับอย่างผมยกตัวอย่างที่ประเทศจีนนะฮะ
ค่ะ
เราแต่เดิมเอาแค่30 ปีที่แล้วเนี่ยเราไปเมืองจีนเนี่ย เราจะเห็นว่า มันจะล้าสมัยนะฮะคนจะดูไม่ทันสมัยเลย
ดูแบบเหมือนอนุรักษ์นิยมมากอะสมัยก่อนอา
ใช่ใช่ใช่แล้วอนุรักษ์นิยมมาก ปัจจุบันนี้ถ้าเราไปอีกทีเนี่ยนะฮะแม้ทั้งคนเฒ่าคนแก่เนี่ยเขาต้องใช้มือถือมันต้องใช้ด้วยความจำเป็นนะฮะเพราะว่าถ้าไม่ใช้เนี่ยมันอยู่ไม่ได้ เพราะว่าสมัยนี้เขาไม่ใช้แคชกันแล้วนะในเมืองจีนเนี่ยนะฮะเวลาเราซื้อของเนี่ยเขาก็มีบาร์โค้ดเนี่ยก็รูดบาร์โค้ดเงินก็จะส่งผ่านไปเวลาเราจะเรียกแท็กซี่เนี่ยนะฮะก็ไม่มีการจ่ายเงินเนี่ยใช้บาร์โค้ดเนี่ยนะฮะจ่ายเงินกันนะฮะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวนี้เมืองจีนเกือบทุกคนเนี่ยนะจะต้องอาศัยมือถือจะต้องมีความชำนาญในการใช้มือถือนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้น บ้านเราก็ตามเนี่ยถึงแม้ตอนนี้มันจะไปช้าเนี่ยนะฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็จำเป็น ก็ยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนอย่างตู้ ATM เนี่ยนะฮะสมัยก่อนคนก็กลัวถูกไหมฮะ เห็นแล้วไม่กล้าที่จะใช้บัตรอะไรเงี้ย พอมันจำเป็นจริงๆทุกคนก็ต้องใช้ละนะฮะมันก็เหมือนกันนะฮะอีกหน่อยเนี่ยไอ ATM อาจจะไม่ต้องมีแล้วเพราะว่ามันไม่มีเงินสดแล้วมันต้องทุกคนต้องใช้เงิน ออนไลน์หมดเนี่ยนะฮะก็จะต้องมีมือถือนะฮะที่จะสามารถที่จะโอนเงินกันได้นะครับ
ค่ะ นี่เราคุยกับอาจารย์เนี่ยแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวเองนะคะจริงๆแล้วเรื่องของเทคโนโลยีมีอะไรที่น่าสนใจเยอะเลยและอาจารย์เองเป็นผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ดิฉันเชื่อว่าเราคงมีโอกาสได้มาเรียนรู้ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับเรื่องราวดีๆที่ถือว่าเป็นนวัตกรรมเลยนะคะที่เราจะนำมาฝากกันในรายการชีวิตกับการเรียนรู้วันนี้ค่ะวันนี้ก็ต้อง
ด้วยความยินดีอย่างยิ่งครับ
ค่ะต้องกราบขอบคุณท่านศาสตราจารย์ Dr.Worsak Kanok-Nukulchai นะคะราชบัณฑิตและอดีตอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียนะคะที่วันนี้สละเวลามาเป็นวิทยากรให้กับเราในวันนี้ค่ะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ